ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง super frank อาฮะ วันนี้ Grow a Garden ของเรามันอัปเดตอีกแล้ว ได้ข่าวว่ามันมีมึงมาด้วยนะฮะมึงหมีผึ้งนั่นเอง ไปดูกันดีกว่าว่าหมีผึ้งมันจะทำอะไร มันจะเอาของดีอะไรมาให้เราหรือเปล่า และสวนของเราเนี่ยมันจะเจริญงอกงามมีต้นไม้อะไรแปลกๆมาอีกไหม ไปดูกันเลย โอ้ยพี่หลอก
เฮ้ยโลกจอกสกี้กลับมาอีกครั้งกับเกมปลูกสวนชวนหรรษา EP ที่ 869
ใช่แล้วพี่ลองมานี่เราเข้ามามีอะไรจะให้ดู ต้นไฮฟรุตแบบไม่ต้องเสีย Robux
คือแกจะบอกว่าแกได้มาโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
ใช่
ขิงใช่ไหม
พี่ลองเสียไปกี่พัน Robux เนาะ
600 Robux
โธ่พี่หลอกที่น่าสงสาร
คือเปิดคลิปมาจะอวดแค่เนี้ยนะ
มาไม่อีกมาไม่อีกเนี่ยมาได้ดอกไม้มาครบทุกแบบแล้วพี่
เฮ้ย โอ้โห สุดยอด
เล่นนี่มันดอกไม้ยังไงมันเหมือนเห็ดโดนเหยียบ
Pink Lily ไง แล้วก็มีอะไรบ้างฮัสกี้
เฮ้ยพี่ล็อกต้นที่อยู่ที่ข้างตะตุ่มพี่ล็อกมองข้ามเมินมันไปได้ไง
โอ้มันอันเล็กขนาดนี้ Nectar Shade แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้
แล้วก็นี่ดงกุหลาบปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
9,900
9,999 ดอก
เพลงโคตรเก่าเก่าตั้งแต่แม่ฉันยังเป็นสาวๆ
ได้ยินแม่ร้องบ่อยจำขึ้นใจเลยเบ้
คือเปิดคลิปมาไม่ได้มีเรื่องบิดสาระอะไรเลยแทนที่จะอัปเดตคุณผู้ดูชมเขาว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง
เนี่ยมีลาเวนเดอร์ทองด้วยพี่ลองดูสิฮะ
โอ้ยขิงอยู่นั่นแหละรู้แล้วเว้ย
มันมีอัปเดตใหม่พี่ลองมันมีไอหมีผึ้งนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
มีหมีตัวหนึ่งนะครับหน้าตาดูผิวเผินเหมือนหมีภูเล็กน้อย
มองข้างหลังมันดูเหมือนผึ้งแต่ไปดูข้างหน้าสิ
เป็นมึ่ง
เป็นมึงน้อยมันทำอะไรได้อะพี่
ก่อนอื่นต้องเอาน้ำผึ้งไปประเคนเขาก่อนนะครับ3ถังแล้วก็ผลไม้ที่เขาเรียกร้องของแกเป็นอะไรอ่ะของฉันเป็นกุหลาบ
ของหมาเป็น blueberry pollinated ที่ ไม่เวย
นั่นแหละเมื่อให้เขาแล้วเขาก็จะสามารถคราฟของให้เราได้
สิ่งที่เขาจะ craft ให้หมาคือ flower seed pack กาก
นั่นแหละ
ไหนมาช้อปปิ้งกับราชินีที่ราชินีวันนี้เอาอะไรมาขายจ้ามันมีอีที่ปักแล้วเรียกผึ้งมาด้วยพี่หรอก
ของดีของดีนี่แล้วก็จะมี flower seed pack ซื้อไปก่อน2อัน
หมาอยากได้ดอกทานตะวันอะเขาบ้างอะเขาได้กันหมดแล้วนะพี่หรอก อุ๊ยมาได้อะไร purple dahlia เลยเนี่ย ได้สองอันเนี่ยพี่หรอก
เฮ้ย สุดยอดฮัสกี้ไอ้ดอกไหนๆดูให้
เนี่ยกล่องสีลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์
โอ้โห สุดยอดไปเลย
พี่ลงมาสวนหมาแล้วเขา
อย่าเพิ่งฮัสกี้ฉันยังไม่เสร็จจากตรงนี้ฉันจะบอกแกว่าร้าน Gear Shop เขาอัปเดตอุปกรณ์มาใหม่ ชื่อว่า Friendship Pot ครับคุณผู้ชม
มันคืออะไร
คืออะไรไม่รู้แต่ว่าราคาไม่แพงนี่สิ่งนี้ Friendship Pot a flower pot that share with friend อุ้ยเขาบอกว่ามันแชร์กันระหว่างเพื่อนได้จัดไป
คือหมาคิดว่ามันจะต้นเล็กๆครับทุกคน
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรก็ไม่รู้มันใหญ่มากเลยเว้ยเนี่ยพี่ลงมาได้ไอ้ต้นนี้ไอ้ purple เนี่ย
เฮ้ย นี่โตเต็มที่ยังเนี่ย
เต็มที่แล้ว
ว้าวซ่ามันไม่ควรจะใหญ่ขนาดนี้ไหม husky
แล้วพี่ล็อกถือกระบะอะไรมา
ไม่รู้ก็บอกว่า link share with Frank Super Husky อาจัดไปลิงก์เลย
เอกกูเซฟอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ยังไงต่อ
อ๋อมันเป็น
เจ๊เกิร์ก
pot ที่เราปลูกด้วยกันงี้เหรอฮะ
จะไปลองวางที่บ้านตัวเองดู
อ๋อเบ้ล็อกหมาว่างใส่มันต้องปลูกขึ้นมาใหม่งั้นเลยพี่ล็อกลองเอาเมล็ดมาใส่สิจ้ะ
ใจได้ด้วยเหรอ
มาเดาว่าได้
เนมังเงาะไหนแกลองมาที่กระถางฉันดูสิมันทำอะไรได้ไหม
อุ๊ยมันกด E ได้เว้ย
อ่ะกดเอ๊บ
มันคืออะไรอ่ะ
มีถั่วงอกทิ่มออกมา
เราปลูกต้นอะไรร่วมกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเว้ย
ฉันว่าอย่างนั้นนะ husky แล้วทำไมหน้าตามัน
เหมือน ถั่วฝักยาวมากเลยเนาะ
อุ้ยนี่ฉันมีไอ้นี่ husky ฉันมี Honey Crafter Crate มาเปิดลุ้นดูว่าจะได้อะไร อะไรได้อะไรก็ไม่รู้อะ
พี่ล็อกได้สิ่งนี้เหรอ
<laughs> รูปจิตรกรรมฝาผนังผึ้งที่ลอยอยู่บนฟ้าได้
ลูกผึ้งต่อย
แค่นี้นะ
ลูกพี่อีก40 วิผึ้งมันจะมาแล้ว
แค่จะทำอะไร husky
หมาไปปักที่ล่อผึ้งเอาไว้ตรงต้นบลูเบอร์รี่แล้วหมาจะได้เอามาทำ mission ให้ไอหมีผึ้งเนี่ย
ของแกต้องใช้อะไรนะผลไม้ชนิดไหน
ของหมาต้องใช้บลูเบอร์รี่ 0.2 กิโล
โอ้โหเรียกร้องน้ำหนักซะด้วยน่าจะโดนคนบ่นเยอะนะครับเขาปรับเวลาการสกัดน้ำผึ้งจาก3นาทีลดลงมาเหลือ30วิเท่านั้นเอง
แต่ติดปัญหาตรงตอนนี้หมาไม่มี pollinated แล้วไปก่อบลูเบอร์รี่หน่อยสิจ๊ะ ไปก่อเหตุกากา โอ้แล้วก่ออันเล็กสุดอันเท่าขี้หมา
โทรฮะสงสารที่ตากี้พี่ได้เมล็ดพันธุ์มาอีก2แพ็ค
ไหนเจ๊อะไรมาขายบ้างเจ๊ควีนบี
โอ้โห <laughs> ยังกักเกลือมะเขือเน่าเหมือนเดิมอ่ะอีกแพ็คหนึ่งแล้วกัน
Pollen radar นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
เอาไว้หาผล pollinated โอ้โหพี่เราหมาไม่เหลือตังค์แล้ว
โอ้จริงด้วยแล้วเขาจะสามารถแบบว่า scan and collect nearby pollinated fruit สุดยอดไปเลยสามารถเก็บให้ได้เองนะฉันมีตังค์พอดีซื้อหน่อยเด้
ลูกพี่จะเป็นเกอร์หมาไม่มีตังค์ไม่ได้ ในหมาขอลองเปิดหน่อยว่าผลไม้ไม่ใช่ดอกไม้หมาจะได้อะไร ลีกแล้ว
กากเกลือมะเขือม่วงบอกแล้ว
ขอ sunflower ได้เปล่า เฮอร์โลสทำไมเราต้องเกลือเค็มกันแบบนี้นะเว้ย
นั่นสินี่ไงหมาก็ Pollen Radar หน้าตาเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะบริษัทกำจัดปลวก
พี่ชายครับดูดฝุ่นตรงนี้หน่อยเหรอ
<laughs> มันสามารถใช้บ้านแกได้เหรอ
เอ้ยนี่ไงบลูเบอร์รี่ติด pollinated แล้วโอ้โหใน มาต้องการบลูเบอร์รี่มาติดราสเบอร์รี่ มันต้องการ 0.24 กรัมมาได้ 0.20
โถเรื่องเศร้าของหมาเง่าหมาโง่ดูวิธีการใช้ไอเทมมันนี้เด็
มันสแกนหา
เฮ้ย
pollinated fruit ใช่ไหม
ประเด็นคือสแกนมั่วๆมันก็นับครั้งว่ะเสียโควต้าไปแล้ว2ที
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
ไม่ อันนี้ไปสแกนตอนนี้อ่ะสแกนเจ๊กึก นี่แล้วมันเก็บให้เลยสุดยอดจริงว้าวซ่าสะดวกล้ำค่ายิ่งนักอ่ะอีกทีหนึ่งสุดท้ายแน่
ทำไมผึ้งชอบมาให้เมลอนเนี่ยมันเป็น pollinated
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญญาเนี่ยที่จะหาผลไม้ล้ำค่ามาตามที่มันเรียกร้องแล้วก็กด skip ไปเลยได้ไง bye skip <laughs> รู้แล้วรู้รอดไปกดชิงชุงก็ไปได้เป็นไง39เน่แล้วเราก็จะได้ item จากไอหมีนี้มาโดยฟรีๆจริงๆก็ไม่ฟรีหรอก
39 Robux เพื่อ flower pack ธรรมดา
หุยอันต่อไปเป็นอะไรเนี่ย Manuka flower เฮ้ย Manuka flower คืออะไรวะ husky
หมาก็ไม่รู้แต่อันต่อไปของหมามันเป็นแค่ crate ของแต่งบ้านกากๆอีกแล้วเว้ย
ประเด็นคือของฉันมันเรียกร้องหาแครอทที่บ้านฉันไม่มีสักอัน
พี่เราก็ปลูกสิฮะทุกคนอัปเดตนี้มันมีดอกไม้มาใหม่ด้วยนะฮะในร้าน shop ลุงเกลือคนเดิมเนี่ยมันชื่อ Amber Lily ที่เมื่อไหร่เขาจะมาขายก็ไม่รู้
น่าจะชาติหน้าตอนบ่ายๆพอดีแบบก็
เป็นระดับเดียวกับไอ้น้องถั่วเลยนะเว้ย
ใช่แล้ว
ไม่อยากได้บ้างอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย husky ในเมื่อเมล็ดพันธุ์ใหม่ใกล้ฉันมันไม่นำมาขายใช่ไหมไอ้ดอกนี้นะครับคุณผู้ชมดอกไม้ Ember Lily เนี่ย <laughs> แน่เลยมันอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้ว husky
ไหนลูกพี่จะไปดอยมาจากเพื่อนเหรออุ้ยนั่นไงโดดเด่นเป็นสง่า
งั้นก่อนอื่นเรากดไลค์ให้บ้านเจ๊นี่ก่อน
กดไลค์ให้เลย
จากนั้นเราก็ <laughs> ตังเหลือ75 Robux ยาจกชะมัด
ทุกคนพี่ล็อกขโมยดอกไม้เพื่อน
<laughs> ไหนลงดอกนี้มันราคาเท่าไหร่กันเซ husky ฉันอยากจะรู้นัก เฮ้ย
เท่าไหร่
พี่ให้
ทำไมมันกากเหรอไปถามลุงดีกว่าว่า Purple Dahlia เนี่ยเท่าไหร่
บอกเลยว่าแพงกว่าไอ <laughs> Ember Lily ที่ฉันไปดอยมาอีกเจ๊เอาคืนมาได้ไหมแล้วเจ๊เอา Robux ผมมา
ทำไมมันกากตดขนาดนั้นเลยเหรอคะหมาไม่อยากจะเชื่อมันเป็นชิวด้วยนะเบ้เหรอ
นั่นน่ะเดอาจสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเห็นหน้าตามันนะครับดื่มด่ำให้เต็มที่คือหน้าตามันก็ดูดีอยู่หรอกดูไฮโซหรูหราหมาเห่าแต่ว่าราคาเนี่ยแบบเทียบไม่ติดเลยกับไอ้ Candy Blossom
คือในเกมเนี่ย Candy Blossom โกงสุดแล้วเหรอ
ใช่
เจ๊เขาอยู่ไหนอะหมายจะไปคืนเขา
<laughs> เอาไปคืนเข้าไปนี่เจ๊อยู่ไหนอ่ะเจ๊ผมขอโทษผมเอาคืนแล้ว take it back อ่ะเจ๊เอาคืนไปเลยเจ๊ผมไม่อยากได้แล้ว
สงสัยเจ๊ AFK อ่ะพี่ล็อกเจ๊ฟังเพลงเพลินหลับไปแล้วปะเนี่ย
เอาคืนไปเจ๊ เจ๊เขาไม่ตอบรับอ่ะเจ๊เขาเน็ตหลุด
งั้นไม่เป็นไรหมาเราเองด้วยความเต็มใจ
ไอ้นี่เอาหมดไม่สนลูกใคร
แน่แน่ชิงชุง
อุ้ยอุ้ย husky บอกเลยว่าอันนี้คุ้มค่าแก่การขโมยแน่นอน Candy Blossom Pollinated บวกเวท
ลูกก็ไม่หยุดหยุดแล้วเงยหน้ามามองสิ่งนี้ก่อนเพื่อนทำไมเพื่อนมีแม่นยักษ์แล้วก็ดอกทานตะวันยักษ์อะ
<laughs> ทุกคนอะไรครับเนี่ย
โอ้พี่ลองดูดิเพื่อนวางสปริงเกอร์ทุกอย่างที่มีในเกม
มาง้อแล้วมันมีอะไรด้วยมี lava chicken ลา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 บาเจเจเจกิเจน
เพื่อนดอกทานตะวันดอกนี้มันสุดยอดมากๆ
ไม่ได้สนใจ lava chicken ของเราเลยคุณผู้ชม
พี่ร็อคดอกทานตะวันเพื่อนมันหล่อเท่
อย่าบอกนะ
ไม่เอาหมาไม่อยากเป็นคนชั่ว
<laughs> ไอ้มาก็แกตีวัวกระทบคาดป่าวะ
ว้าวพี่ร็อคดูข้างล่างอย่างกับเสางานวัดข้างๆเนี่ย
ดิสโก้เทคไปเลยทีเดียว
ทุกคนดูดิสวนเพื่อนอันเนี้ยมัน RGB วุบวับมากกดไลค์ก่อนกดไลค์ให้เพื่อน
husky
พี่ร็อคขโมยดอกเพื่อนเหรอ
แกเห็นดอกทานตะวันไหมล่ะ
ลูกพี่ก็หันมามองหน้าด้วยความโกรธแค้นให้ไลค์ด้วย
มันก็ดูดอก <laughs> ดูดอก
ใหญ่เป็นจำนวนหมา
ถ้าราคามันไม่แพงนะไอ้ลุงนะ เออมันต้องพอดีมันต้อง2 ล้านกว่าแบบนี้
กดมาถามราคาแล้วเอาไปคืนเขาด้วย
เอาไปคืนเอาไปคืนก็ได้
เนี่ยเขากำลังพิมพ์เลยเว้ย
อ๋ อโนไม่เขาบอกว่าถ้าขอก็ให้ไม่ต้องขโมยหรอกไม่เอาเพื่อนเราเกินไปผมรู้สึกผิดแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนเราจะดอยอะไรเราลองขอดีๆก่อน
แล้วไม่คืนเขาเอาไปหรอ
คืนเนี่ยเขาไม่รับแบบเขาบอกว่าเอาไปเถอะสงสาร
โถพี่เรากลายเป็นเด็กเลว นั่นแหละฮะทุกคนอัปเดตใหม่ของ Grow a Garden ที่เหมือนมันจะมีนิดเดียวหรือเปล่าหรือพวกเราไม่รู้มันมีอย่างอื่นอีกอะถ้ามีตรงไหนที่พวกเราไม่รู้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เนาะแล้วก็ขอโทษสำหรับพี่ชายที่โดนพี่ร็อคเด็กเกเรขโมยดอกไม้ด้วยเนาะ
จะเอาไปคืนเขาเลยเขาบอกไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
เพราะเขาเป็นคนใจกว้างไงพี่เหรอถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่างน้อยมันก็เอามาบังแดดได้นะหมาโง่นะเห็นไหมมีข้อดีเดี๋ยวเด็กให้ร่มเงาแก่เราทั้งสองคน
พอพี่ร็อคเด็ดดอกนี้ออกมาดอกใหม่ที่กำลังขึ้นนั่นนะเป็น sunflower แบบ golden
เฮ้ย อ๋อโนจริงด้วยเรื่องจริงที่ว่าทำไมเราไม่รอเด็ดดอกนี้บ้า